แต่ของแพรวเนี่ยหนา ชุดแรกไม่ได้เอาเป็นของลูกชายบ้านหลังเนี่ย ให้ลูกชายแยกมาอยู่อะ
จ้า
โอ้ มาทำงาน
ค่ะ
มาทำงานด้วยเอาทำบุญด้วย ตังค์ดีๆนะ เข้าบัญชีอะ
จ้ะ
ตรงไหนเก็บเงินไว้ตรงไหนตัวเอง
ตรงนี้ตรงตู้เสื้อผ้า
ไหนอะแล้วกระป๋องเงินอยู่ไหนอะ
นู่นจ้ะกระป๋องตังอยู่ตรงนี้
ไหนพาไปดูหน่อยสิ
นั่นจ้ะเห็น
เข้าไปได้ไหม
ค่อยๆได้ไหม
อืม
นั่นน่ะ
ไหนอะ
นั่นน่ะกระป๋องนั่นน่ะ
ที่แบนๆหน้าเหรอ
จ้ะ
เข้าไปมันจะโผล่เนาะ
โทษจ้ะที่เขาเงินอยู่ในนั่นจ้ะ
ตอนเนี้ยนะ
ตอนนี้มีไฟไหม้อยู่ในนั่นน่ะ ตังอะตรงที่ตะปูสองตัวน่ะ
อ๋อตรงนี้อ่ะ
ไหนวะตะปูสองตัว
ตรงนี้จ้ะเนี่ย กระป๋องนี่จ้ะ
บอมระวังมันคว้าเนอะ
ตะปูตะปู
แล้วเมื่อกี้เขาดูแล้วเหรอ ตำรวจได้ดูไหม ไม่ได้ดู
กระป๋องเนี้ยเหรอพี่
กระป๋องนี้ เออกระบาลลูกชายหนูจับไปเทนู่นหน่อยจ้ะ
เนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิมีอะไรบ้างอ่ะ เก็บไว้เท่าไหร่สามหมื่นเหรอ
จ้ะ
จะ
อืมอืม อ้าว
เนี่ยนะ
เนี่ยตังค์อ่ะเออใช่
ตังค่ะ
เงินทั้งนั้นเลย
ตังเหรียญด้วยตังแบงค์ด้วยค่ะทิ้ง
ที่เก็บมา
ไว้เลยนะ
นี่คือเงินทั้งหมดที่เก็บไว้
จ้าจ้า
อันนี้ถุงทองใช่ไหม
ถุงไม่ใช่ถุงที่เงินที่อันเก่าที่เหรียญเก่าที่แบงค์เก่าหนูเอาใส่นี่
อ๋อเงิน ของแบงค์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ๋อ ก็เก็บไว้กะจะไปฝากธนาคาร
วันนี้แบงค์ห้าร้อยนะนะนะเห็นเลขห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์จ้ะ
มีแบงค์อะไรบ้างนะ
โอ้โห นี่แบงค์พันแน่เลย
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแล้วก็แบงค์ร้อยแบงค์ยี่ แล้วแบงค์สิบอ่ะ
มีแบงค์ยี่สิบด้วยเหรอ
แบงค์ยี่สิบเยอะเลยจ้ะ
อ๋อ ค่อยๆเก็บมาเนี่ยนะ
จ้ะ แล้วก็ตังเหรียญพระของลูกอยู่ในนี้หมดเลย
หลอมหมดเลย
แต่พระทิ้งพระเขามีเยอะแต่ของไม้ไปหมดเลย ท้องไม่อยู่ในเนี่ย ตู้ผ้ามันไหลหมดไหลไปเขาบอกไหลไปหมดเลยเขี่ยดูแล้วไม่มี
อ๋อ
ก็ปลดทหารก็จะตั้งใจ ว่าจะบวชครับ แต่ต้องหาเงินก่อนครับ
ไม่ทิ้งนะ
ครับ